ใครเคยได้ยินคำนี้ self image หลายครั้งพี่อยากพูดถึงคำว่า self image นะทุกคน self image เนี่ยมันมีผลกับชีวิตเราค่อนข้างมาก self image แปลว่าอะไร แปลว่า ภาพที่เรามองตัวเอง ว่าเรามองเห็นตัวเองว่าเป็นคนแบบไหน ว่าเป็นคนทำอะไรก็สำเร็จหรือเปล่า มันคือนิยามที่เรามองตัวเอง นิยามที่เราใช้กับตัวเอง ฉันเคยใช้คำนิยามคำนี้ I'm not a morning person ฉันไม่ใช่เป็นคนตื่นเช้า ฉันเป็นคนที่ทำอะไรก็แบบ ไม่สำเร็จอะทำไมเป็นคนเหยาะแหยะจังเลยอะไรเงี้ย คือเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเองทุกคน มันเกิดจากการที่ เราสั่งสมประสบการณ์ในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของผู้คนที่ตอกย้ำเราหรือว่าคำพูดที่เราตอกย้ำตัวเอง รวมไปถึงประสบการณ์ในชีวิตของเราที่หลายอย่างที่เราทำสำเร็จ หลายอย่างที่เราทำไม่สำเร็จ มันก็เลยกลายเป็นภาพที่เรามองตัวเอง หรืออีกในหนึ่งก็คือว่ามันคือแว่นตาที่เราใช้สำหรับมองตัวเอง ทีเนี้ยเราจะสามารถเปลี่ยนตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้ไหม เราต้องเปลี่ยน self image ของตัวเอง ในหนังสือ Psycho Cybernetic นะคะ เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ว่าเป็นลักษณะแบบไหนเนาะเผื่อใครที่แบบมีเวลาให้แนะนำพี่แนะนำให้ไปฟังนะคะ หนังสือ Psycho Cybernetic เนี่ยเป็นต้นฉบับต้นกำเนิดของหนังสือของเรื่องราวเกี่ยวกับการ manifest ทั้งหมด ในหนังสือพี่ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือว่าคนคนหนึ่งเนี่ยคุณหมอที่คนที่เขียนหนังสือเป็นคุณหมอศัลยกรรมนะคะ แล้วก็คือเรื่องราวของเขาก็คือว่าเขาเคยแบบ ผ่าตัดผู้หญิงอะถ้าผ่าตัดทำศัลยกรรมให้กับคนหลายคนบ้าง มีผู้หญิงคนนึงทำศัลยกรรม เพราะว่าบอกว่าตัวเองเป็นคนไม่สวย พอบอกว่าตัวเองเป็นคนไม่สวยพอเขาทำหมอศัลยกรรมเสร็จนะ ผู้หญิงคนนั้นลืมตาขึ้นมา ทั้งที่ ญาติทุกคนเพื่อนทุกคนบอกว่าเขาสวยสวยอะแต่ผู้หญิงคนนั้นกลับพูดว่าคุณหมอไม่ได้ทำอะไรให้ฉันเลยอะเพราะ จริง ๆ แล้วหมอเขาเลยเข้าใจว่าอ๋อจริง ๆ แล้วอะ มัน มีดหมอมีดผ่าตัดของเขาไม่สามารถช่วยให้คนมีความคิด ที่ถูกเกี่ยวกับตัวเองได้ มันต้องดูว่าไอ้ความคิดความเชื่อของเขาอะมันคืออะไรต่างหาก นี่เลยเป็นที่มาของ Psycho Cybernetic ซึ่งมันกลายเป็นว่าการที่เราจะดึงดูดอะไรได้ หรือว่าการที่เราจะทำอะไรประสบความสำเร็จ หรือไม่ประสบความสำเร็จ การที่เราจะเจอเรื่องราวดีๆในชีวิตเราได้ มันอยู่ที่ self image ของเราทั้งหมด ซึ่งการที่เราจะเข้าใจว่าณวันนี้เรามี self image เกี่ยวกับตัวเราเองยังไงมันต้องเกิดจากการที่เรากล้าสำรวจความคิดความเชื่อของตัวเอง มันไม่ได้มาแบบปุ่ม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 มันจะมาแบบ pop up มาเรื่อยๆ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่ะมีความคิดเกี่ยวกับตัวเอง ทัศนคติเกี่ยวกับตัวเองในเรื่องอะไร ให้เราลองจดไว้ จดไว้ดู จดไว้ดู หรือลองถามตัวเองง่ายๆก็ได้ว่า วันนี้ในความคิดของความรักอะมีอะไรที่เราใช้เป็นคำจำกัด ของความสัมพันธ์ มันคุณหมอเขาอธิบายคำนี้เรามนุษย์เราทุกคนมีพิมพ์เขียวอยู่ในตัวเอง พิมพ์เขียวนั้นอะในความหมายของพี่มันคือจิตใต้สำนึกของเรา เขาบอกว่าพิมพ์เขียวของมนุษย์มันจะคล้ายๆกับเทอร์โมสแตทที่ดูไบที่พี่เคยอยู่อะ ด้วยความที่มันมีบางวันที่อากาศร้อน บางวันที่อากาศเย็น Air condition มันจะมีปุ่ม control คิดว่าหลายๆประเทศน่าจะคล้ายๆกัน ปุ่ม control เป็น auto เป็น set auto ไว้ ซึ่งมันจะมีฮีเตอร์กับมี air condition พอเราเซตปุ่ม auto ไว้อะทุกคน เวลาที่ว่า auto เราอะจะต้องให้ห้องมันอุณหภูมิ 25 องศาสมมตินะ วันไหนที่อากาศร้อนจัดๆ air condition จะทำงาน ให้ห้องเราอยู่ในอุณหภูมิ 25 องศาตามที่เราเซตไว้ พอมันมาถึง 25 องศาปุ๊บเนี่ย มันตัด แล้วมันก็รักษาอุณหภูมินั้นไป แล้วพอวันไหนที่อากาศมันหนาวจัดๆข้างนอกอะข้างนอกสัก 18 11 องศา ฮีเตอร์ในห้องจะทำงาน เพื่อให้ห้องอุณหภูมิ 25 องศา หรือแม้กระทั่งระหว่างวันอะถ้าพอมันตัดไปแล้วอะแล้วห้องมันอุ่นลงอุ่นลงอุ่นลงแอร์มันก็จะขึ้น มันคือการที่ห้องนั้นจะรักษาอุณหภูมิอยู่ที่ห้อง 25 องศา คล้ายๆกัน นี่คือ self นี่คือพิมพ์เขียวของเรา พิมพ์เขียวของเราคือข้อจำกัด บางคนให้สังเกตง่ายๆนะ บางคนอ่ะ เป็นคนที่มีความเชื่อว่าเงินหายาก บ้านฉันยากจนมาก เงินหายาก ฉันหาไม่สามารถ ถ้าฉันจะมีเงินได้ ฉันต้องทำงานหนักเท่านั้น จะมีภาพในหัวว่าฉันคู่ควรกับเงินเท่าไหร่ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ปะ ไม่ว่าเราจะหาเงินได้มากเท่าไหร่ มากกว่าเงินที่เราเชื่อว่าเราจะควรมีได้อะ มันจะมีเหตุที่เราจะทำเงินก้อนที่เราได้มาเพิ่มเสีย แล้วเราจะได้ เพื่อให้เงินมันกลับมาอยู่ใน state เดิม คล้ายๆกับปุ่ม auto ของการเซตแอร์ thermostat นั่นเอง Self Image คือคำจำกัดความของตัวเรา หรือว่านิยามของตัวเรานั่นเอง ถ้าเรานิยามตัวว่าฉันเป็นคนทำอะไรก็ล้มเหลว ฉันทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ ฉันเป็นคนที่แบบไม่ได้โชคดีขนาดนั้นอะไรเงี้ย อะไรก็ตามที่เราคิดที่เราวาดภาพตัวเอง มันจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเปลี่ยน self image ได้ เราต้องเปลี่ยนนิยามของตัวเองให้ได้ ทีนี้แล้วเราจะเปลี่ยน self image ของเรายังไง เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราอยากจะทำให้มันสำเร็จ ข้อที่1นะ คือให้ทุกคนนะตั้งเป้าหมายก่อน ตั้งเป้าหมายที่เราอยากจะทำ เราอยากจะได้ เราอยากจะมี เราอยากจะเป็น เป้าหมายนั้นนะลองตั้งเป็นระยะยาว ระยะ 1 ปีต่อจากนี้จะเป็นยังไง 2-3 ปีต่อจากนี้จะเป็นยังไง ทีเนี้ยมันจะมีปัญหาคือเวลาที่คนตั้งเป้าหมายแล้วเลิกล้มเลิกก่อนที่จะไปถึงเป้าหมาย มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่เราโฟกัสที่เป้าหมาย แต่ไม่ใช่ระยะทาง วิธีแก้ของมันคือพอมันเป็นระยะทางที่ไกลเป้าหมายที่ไกลอ่ะ การเดินทางมันยาวไกลแล้วมันไปไม่ถึงสักที มันก็เกิดการท้อใจแล้วมันก็เกิดการล้มเลิก วิธีแก้มันคือเราต้องหั่นเป้าหมายให้มันเล็กลง เล็กลงจาก 1 ปีให้มันเป็น 6 เดือน 6 เดือนให้มันเป็น 3 เดือน 3 เดือนให้มันเป็น 1 เดือน 1 เดือนให้มันเป็น1สัปดาห์ 1 สัปดาห์ให้กลายเป็น 1 วัน พอเราวางเป้าหมายในแต่ละวัน แล้วเราทำมันให้สำเร็จอ่ะ เราจะนับความสำเร็จได้ สิ่งที่เราทำให้เราสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อเรานับความสำเร็จได้ในแต่ละวัน มันจะทำให้เรามี self esteem ค่อยๆกลับมา เราจะเริ่มมีความมั่นใจในตัวเอง เราจะเริ่มเคารพตัวเอง เราจะเริ่มนิยามความเป็นตัวเราได้ใหม่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากภาพที่เราทำในวันนี้ ไม่ใช่ในวันพรุ่งนี้ ในวันนี้ ข้อที่2คือเราต้องเชื่อใจเราต้องวางใจว่าเราสามารถทำเป้าหมายนั้นได้แน่นอนเราจะเชื่อใจเราจะวางใจได้ยังไงมันจะเกิดจากการที่เราทำเป้าหมายวันนี้ได้สำเร็จซ้ำๆทุกวันทุกวันทุกวันแต่ละวันผ่านไปเรามีเป้าหมายในแต่ละวันแล้วเราทำมันให้มาทำมันสำเร็จทุกวันทุกวันทุกวันมันจะเกิดการเชื่อใจเองว่ายังไงเราก็ไปถึงเป้าที่เราต้องการแน่นอนใจเราจะวางพอเราเชื่อใจเสร็จปุ๊บใจเรามันจะวางมันจะวางลงแล้วมันจะไม่ดิ้นรนแล้วมันจะไม่ท้อข้อที่3คือจงอย่ากลัวความล้มเหลวเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามุ่งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่างความล้มเหลวมันเกิดเป็นปกติเราอาจจะเดินผิดบ้างเราอาจจะเดินเป๋บ้างเราอาจจะไปผิดทางบ้างไม่เป็นไรเลยทุกคนแต่ตราบใดก็ตามที่เรามี mindset ที่ดี ว่า ทุกความล้มเหลวคือบทเรียน ทุกประสบการณ์ในชีวิตคือบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตไม่ใช่สิ่งที่เหยียบย่ำเราให้แย่ลงเพราะฉะนั้นทุกการเติบโตของเรามันจะมีเดินผิดพลาดบ้าง เดินทำถูกบ้างเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นแค่วางใจไม่ต้องกลัวความล้มเหลวทุกๆความล้มเหลวคือความสำเร็จให้จำไว้แค่นี้ข้อที่4คือจงหมั่นเรียนรู้อะไรก็ตามที่เราไม่รู้ให้ลองฝึกเรียนรู้มันผ่านการลองผิดลองถูกไปหาบทเรียนอะไรที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันสำเร็จแล้วลงมือทำมันการเรียนรู้มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อข้อสุดท้ายข้อที่5คือเมื่อเราลงมือทำเมื่อเราลงมือทำย้ำๆซ้ำๆทุกวันทุกวันทุกวันได้ลองผิดได้ลองถูกพอเราลงมือทำทุกวันทุกวันอ่ะเหมือนที่บอกแหละพอเราลงมือทำทุกวันอะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ self esteem เรามันจะค่อยๆขึ้นมาเราจะเริ่มวางใจเราจะเริ่มเชื่อใจเพราะฉะนั้น self image มันสามารถเปลี่ยนได้ จากเดิมที่เราเคยเป็นคิดว่าเราทำอะไรก็ไม่สำเร็จเราเป็นคนล้มเหลวเราเป็นคนที่แบบไม่รู้เรื่องนั้นไม่รู้เรื่องนี้เราลองนิยามตัวเองใหม่ว่าฉันทำอะไรก็ได้ในโลกนี้พี่จะมีนิยามของพี่แล้วพี่เชื่อว่านิยามเนี้ยมันทำให้พี่สามารถเดินมาถึงจุดนี้ได้ก็คือว่าฉันมนุษย์ทำทุกอย่างในโลกนี้ได้มีข้อเดียวเท่านั้นที่ทำให้เขาทำไม่ได้คือ เขาไม่อยากทำ มันเลยทำให้เวลาที่พี่ไปทำอะไรลงมือทำอะไรก็ตามแม้มันจะยากสักแค่ไหน แต่ ด้วยความคิดของเราอันเนี้ยว่ามนุษย์เราจะทำอะไรก็ได้ในโลกเนี้ย มันสำรวจแค่เดียวว่าเราอยากทำหรือเราไม่อยากทำมันเลยทำให้เราอ่ะ มันก็เลยทำให้เราอ่ะสามารถโฟล์มาได้จนถึงวันเนี้ยเจออะไรยากๆเราก็ผ่านมันไปได้เพราะเรารู้ว่ามนุษย์มันทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วมันอยู่ที่ mindset เพราะฉะนั้น self image มันเลยสำคัญวันนี้อยากให้ทุกคนลองกลับเข้ามาสำรวจตัวเองดูซิว่าไอ้ความคิดที่เรามีกับตัวเองคืออะไรภาพที่เรามองตัวเองคืออะไรลองแตกรายละเอียดนะทุกคนว่าภาพที่ฉันมองตัวเองความเชื่อทัศนคติความคิดของฉันด้านการเงินคืออะไรด้านการงานคืออะไรด้านความสัมพันธ์คืออะไรด้านชีวิตคืออะไร ความสำเร็จที่ฉันมองหามันคืออะไร แล้วฉันมีทัศนคติเกี่ยวกับมันยังไง แกลองแบบลองมองมันอย่างเงี้ย แล้วแตกมันดู self image เป็นหนึ่งใน part ของการทำ self concept เราจะสามารถเปลี่ยนชีวิตเรา ยกระดับชีวิตเราไปเป็น best version ได้ ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าเราวันนี้เป็นแบบไหน เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าเราวันนี้เป็นแบบไหน เราจะไม่สามารถเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งได้ มันต้องกลับมามอนิเตอร์ตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นใครที่อยากใช้คำพูดว่าเราอยากเป็น best version ของเรา วันนี้เริ่มต้นแค่ตรงนี้แหละ เริ่มต้นแค่ดูว่าวันนี้เธอคิดกับตัวเองยังไง เธอมองตัวเองยังไง แตกมันออกให้รอบด้าน 360 องศา แล้วเราจะเห็นว่ามันมีอะไรที่เราต้องพัฒนามากกว่านี้อีก อ่ะ ก็เป็นไอเดียสำหรับคนที่อยากพัฒนาตัวเองนะคะ ให้เป็นเวอร์ชันที่ดีกว่าวันนี้ ก็ลองเอาไปใช้ดู ปรับใช้ดูนะคะ ส่วนใครที่อยากลงลึกรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้และสนใจเรื่องนี้จริงๆเนี่ย ตอนนี้พี่หอมมี EBOOK เนาะ EBOOK ของ Self Concept อยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ทาง LINE ที่ขึ้นให้นะคะ รวมไปถึงมีคอร์สที่เป็นคิดว่าถ้าอ่านหนังสือแล้วคงไม่ get ก็มีคอร์สนะคะที่เป็นคอร์ส Self Image ซึ่งแถมทั้งตัว EBOOK กู้ใจพัง แล้วก็แถมทั้ง EBOOK ของ Self Image ด้วยเช่นกัน ก็เป็นคอร์สออนไลน์ที่สามารถไปเรียนได้นะคะ เรียนได้ตลอดชีพแบบไม่จำกัดนะคะ หรือย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้พี่อยากจะรับสมัครเป็นเดือนสุดท้ายนะคะสำหรับคอร์ส Unlimited ใครสนใจที่อยากจะเข้ากลุ่ม Unlimited ซึ่งได้สิทธิ์ในการปรึกษาพี่เอ๋ตลอดนะคะ ตลอดชีพจะปรึกษาเท่าไหร่ก็ได้นะคะ พี่จะโพสต์ให้คิวของพี่ว่างให้คิวว่างของพี่ให้เดือนละครั้งนะคะ ทุกคนก็จองตามคิวที่อยากได้เลย รวมไปถึงเรียนได้ทุกคอร์สที่อยากจะเรียนที่พี่เอ๋เปิด แล้วก็ในอนาคตถ้าพี่เอ๋มีห้องเรียนอะไรที่มันน่าสนใจแล้วพี่ปล่อย ทุกคนก็จะได้แบบฟรีๆไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม คนที่เรียน Unlimited พี่เอ๋จะค่อนข้างดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ใกล้ชิดในที่นี้หมายถึงว่าปรึกษาอะไรพี่เอ๋ก็จะตอบได้นะคะ หรือว่าอยากคุยกับพี่เอ๋เนี่ยพี่เอ๋ก็จะคุยด้วยตลอดเวลา มีเรื่องราวให้ปรึกษากัน เพราะว่าบางครั้งอ่ะพี่เชื่อว่าทุกคนคิดออกแหละว่าจะต้องไปยังไงจะต้องทำยังไง แต่บางทีมันแค่ต้องการใครสักคนมานั่งฟังว่า หรือว่านั่งฟังนั่งเตือนนั่งให้สติ เราก็จะอยู่ตรงนั้น ไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ชไม่ได้เป็นครูสอน แต่เป็นพี่คนหนึ่งที่เดินผ่านจุดนั้นมาแล้วแล้วคิดว่ามันสามารถไกด์ไปทางนี้ทางนี้ได้ ก็ใครคิดว่าอยากเข้ามาใน Unlimited เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย หลังจากเดือนนี้ไม่เปิดแล้วนะคะ ปิดแล้วเพราะว่าการดูแลทุกคนที่อยู่ใน Unlimited ค่อนข้างใช้พลังงานในการดูแลทุกคนมาก เพราะแต่ละคนแต่ละครั้งที่ปรึกษาตารางเชื่อไหมว่าตารางคิวพี่1เดือนที่พี่ให้แต่ละคนมีน้องๆทักปรึกษาแทบทุกวัน มีคนจองคิวแทบทุกวัน มันเลยทำให้เราค่อนข้างใช้เวลาและใช้พลังในการพูดคุยกับทุกคน มันก็เลยขอรับจำนวนจำกัดนะคะ ขอรับจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นใครอยากเข้ามาในกลุ่มเนี่ย ปิดเดือนกรกฎาคมนะคะ ใครสนใจทักสอบถามรายละเอียดได้ อย่าลืมกลับไป work กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงเรียนหรือคุณไม่ลงเรียน ไม่ว่าคุณจะซื้อหนังสืออ่านหรือคุณไม่ซื้อหนังสืออ่าน สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณเปลี่ยนได้ คือการลงมือทำ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ